สวัสดีค่ะ ชื่อผกาการรุ่งประชารัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแมวค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือจะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ มีฝนตก โอ้โห ชุ่มฉ่ำไปทั้งดอยเลยค่ะ ก็อยากจะให้รู้ว่าตอนนี้ อยู่ที่ไหน นั่นก็คือที่ดอยผาหมีนะคะ อันนี้คือตอนนี้บรรยากาศกำลังฝนตก แล้วก็มีทะทะเลหมอก จะเป็นทะเลหมอกแล้วตอนนี้ก็คือเริ่มข้างๆนี่เป็นหมอกกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยผาหมีค่ะ หรือว่าหมู่บ้านผาหมีนะคะ หมู่บ้านผาหมีเป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มาก เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ก็มีประชากรอยู่แค่ประมาณพันกว่าคนเอง แล้วก็เป็นชนเผ่าอาข่านะคะ เป็นชนเผ่าอาข่าที่อพยพมาจากเมืองจีนค่ะ ก็คือ สิบสอง ปันนา นะคะ แล้วก็ที่นี่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเกษตรกรทั้งหมดเลย ก็จะมีทั้ง การทำเกษตรหมุนเวียนกันนะนะคะ ว่าที่นี่เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนู่นเลยนะคะ ก็เป็นเป็นพื้นที่ทรงงานของในหลวง แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงในหลวงเนี่ยเดี๋ยวจะจะพูดถึงอันนี้ให้ให้ฟังนิดนึงว่าหมู่บ้านผาหมีอยู่ที่ไหน แล้วก็อยู่ในเขตอะไร แล้วก็อยู่ติดกับอะไรบ้าง แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเดี๋ยวแหล่งท่องเที่ยวเดี๋ยวเราจะพูดถึงท้ายๆนะคะ ผาหมีเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ติดตะเข็บชายแดนไทยพม่า ก็คืออยู่ที่หุบเขาเขานางนอน นั่นก็คือเป็นเขาที่ สิบสาม หมูป่าเคยติดถ้ำนะคะ ซ้ายมือเราค่ะจะเป็นถ้ำหลวง ขวามือเราที่เราเห็นอยู่ทั้งนู้นนะคะ อันนั้นคือประเทศพม่า เราห่างจากประเทศพม่าเนี่ยประมาณแค่ ถ้าเราอยู่ในตะเข็บตรงตรงตรงที่เป็นชายแดนเนี่ย แค่เดินเดินเข้าไปประมาณแค่ ห้าสิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบ เมตร ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ ก็จะเป็นพม่าแล้วคือเราเป็นพี่น้องกับ ประเทศเพื่อนบ้านคือพม่าด้วย แล้วผาหมีค่ะเป็นหมู่บ้าน ที่ คือทำไมเขาชอบถามว่าทำไมหมู่บ้านนี้ชื่อผาหมี นี่ด้านหลังเราค่ะ ภูเขาที่เห็นอยู่นะคะอันนี้คือผาหมี เป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นผาหมีหมีนอนหงาย ด้านนี้ค่ะอันนั้นคือที่โด่งขึ้นมาคือเป็นจมูกหมีนะคะ จมูกหมีนะคะที่อย่างเงี้ยให้นึกถึงตอนตอนที่หมีนอนหงายอะค่ะ อันนั้นคือจมูกหมี ตัวนี้คือตัวท้องของหมีนะคะแล้วก็กุมมือไว้นะคะแล้วทางนู้นคือเป็น ขาอย่างเงี้ยค่ะชันค่ะคือจินตนาการนิดนึงแต่ว่าถ้าเราอยู่มุมสูงจากข้างบนมองลงมาเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนมากกว่าที่เราอยู่ใกล้นะคะอันนี้คือก็เป็นอีกอีกหนึ่งชื่อที่เขาเรียกว่าผาหมีแต่มีอีกอีกเรื่องราวหนึ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ในอดีตเลยนะคะว่าผาหมีเนี่ยเมื่อก่อนที่นี่เป็นหมีเยอะมาก คือหมีเยอะมากค่ะหมีเขาเรียกว่าหมีป่าหมีควายอ่ะหมีดำๆนะคะก็คือหมีเยอะมากขณะสมัยก่อนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณปู่คุณยายเนี่ยเวลาไปสวนอย่างนี้เขาก็ยังเจอเลยหมีนะคะแล้วก็คนเฒ่าคนแก่ก็เล่าให้ฟังว่าตอนสมัยตอนที่คุณคุณยายคุณปู่อะไรเข้าไปสวนเนี่ย ต้องเอาก้อนหินน่ะ โยนลงไปอะค่ะ โยนไปเพื่อจะไม่ให้ คือถ้ามีสัตว์ใหญ่มาเนี่ยเราต้องบอกให้เขารู้ก่อนว่าเนี่ยกำลังมานะกำลังคนจะไปทำงานนะจะไปทำสวนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสัตว์ใหญ่พวกนี้ก็ จะหลบไปก็คือเราเอาหินโยนให้เขาก่อน ให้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 ไปไกลๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนใช้วิธีนี้เพราะว่าเมื่อก่อนหมีเยอะมากเลยนะคะ ก็เลย ชื่อหมู่บ้านผาหมีหรือว่าดอยผาหมีก็เกิดจากหนึ่ง ภูเขาลูกนี้นะคะ แล้วก็อีกตำนานหนึ่งก็คือหมีเยอะหมีป่าแบบนี้เลยหมีป่าแบบนี้เลยนะคะหมีทรงนี้เลยค่ะแบบนี้เลย นะคะเป็นแบบนี้เลย แต่ณปัจจุบันพอบ้านเมืองหรือว่าหมู่บ้านเริ่มขยายเป็นหมู่บ้านที่ทำเกษตรพอเพียงเนี่ย หมีก็ไม่อยู่ละตอนนี้หมีก็ไม่อยู่แล้วนะคะหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านชนเผ่าอาข่าซึ่งมีวัฒนธรรมที่ เรามีวัฒนธรรมที่ นับถือมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายจนถึงปัจจุบัน ก็แมวเขาก็ยังยัง ยังนับถือประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ยังดำรงชีวิตตามวิถีชีวิตชนเผ่าอาข่าอยู่นั่นก็คือในหนึ่งปีเนี่ยค่ะเราก็จะมี ประเพณีอยู่ สิบสอง ประเพณี แต่ว่าที่เด่นชัดมากๆก็คือเป็นเรื่องของ โล้ชิงช้านะคะ ไม่รู้ว่าใครเคยมาเที่ยวผาหมีแล้วแล้วหรือยังหรือว่าใครเคยไปเห็นที่ที่เขาเล่นชิงช้าเพราะว่าจะมีปีละครั้งเองก็คือประมาณเดือนกันยาถึงต้นเดือนกันยานะคะอันนี้เป็นประเพณีที่สวยงามแล้วก็เป็นประเพณีที่แบบ ทุกคนมาแล้วคือจะชอบมาก แล้วคนอาขาก็จะแต่งชุดสวยงามมากในวันวันที่โล้ชิงช้านะคะเพราะว่ามีปีละครั้งแค่นั้นเองนะคะแล้วก็มีประเพณีชนไข่แดงกินข้าวใหม่ก็มีปีละครั้งนะคะอันนี้คือประเพณีวัฒนธรรมของชนเผ่าอาข่าถ้าอยากจะบอกว่า อาข่าเนี่ยดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ ดูจากการแต่งตัวด้วยนะคะแล้วก็ดูจากประเพณีต่างๆที่เรานับถือมานะคะอย่างเช่น ประเพณีโล้ชิงช้านี่แหละค่ะถ้ามีเสาชิงช้าอยู่ที่ไหนอันนั้นก็คือเป็นคนอาข่าที่อาศัยอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็ยังนับถือบางพระบุรุษแล้วก็ประเพณีวัฒนธรรมอยู่นะคะคือตอนนั้นแมวเองก็ยังไม่เกิดนะคะแล้วก็แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ คุณลุงถ่ายทอดให้แล้วก็คนเฒ่าคนแก่ที่เคยมีชีวิตอยู่เล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้า นะคะก็เคยเสด็จมาที่ผาหมีตั้งสี่ครั้ง สี่ครั้งคือตอนที่ตอนที่มานะคะ หมู่บ้านผาหมียังไม่เป็นป่าแบบนี้นะคะหมู่บ้านผาหมีไม่มีป่าไม้แบบนี้เลยไม่มีความเขียวมีแต่ ให้ให้ให้จำภาพให้นึกภาพอย่างนี้ค่ะว่าเป็น หมู่บ้านภูเขาหัวโล้น ก็คืออย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราไปจุดที่เขาตัดไม้หรือว่าไม่มีต้นไม้ตรงนั้นก็จะกลายเป็นภูเขาหัวโล้นสมัยก่อนผาหมีเป็นแบบนั้นเลยค่ะชุมชนทำในขณะนั้นก็คือเป็นไร่เลื่องลอยนั่นก็คือปลูกฝิ่น ปลูก เป็นไร่ที่แบบว่าปลูกแป๊บเดียวก็ต้องเอาทิ้งแล้วก็ต้องย้ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ตัดไม้ตัดต้นไม้ก็ก็เลยกลายเป็นภูเขาหัวโล้น ซึ่งตอนเอ่อคุณคุณลุงเล่าให้ฟังอะนะคะว่าตอนที่ในหลวงมาที่นี่เนี่ย เอ่อตอนนั้นเนี่ยตะเข็บชายแดนทั้งหมดเนี่ยผาหมีแม่สายตั้งแต่แม่สายไปถึงแม่อายไปถึงจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะที่ติดตะเข็บชายแดนทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นจุดที่ล่อแหลมมากแล้วก็เอ่อเป็นจุดที่เอ่อสู้รบกันนะคะเป็นจุดที่เขาชนกลุ่มน้อยที่สู้รบกันด้วยยาเสพติดแล้วก็แย่งพื้นที่กันนะคะซึ่งณตอนนั้น ในหลวงมาเพื่อมาแก้ไขปัญหาของที่เป็นที่มีปัญหาอยู่ในตะเข็บชายแดนทั้งหมดตอนที่ในหลวงมาเมื่อปี สองพั ห้าร้อยสิบสาม นะคะ ซึ่งตอนนั้นตอนที่หมู่บ้านผาหมีซึ่งติดกับตะเข็บชายแดนเนี่ยมีการสู้รบของชนกลุ่มน้อย แล้วก็ คนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนที่เคยอยู่ในสมัยนั้นเขาจะรู้ดีนะคะว่าที่นี่มีปัญหาเรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย ในวันที่ ในหลวงมาค่ะ ตอนแรกบอกว่าในหลวงเนี่ยมา สองพันห้าร้อยสิบสอง นั่งนั่งฮอฮอมา แต่ว่าลงจอดไม่ได้ เพราะว่าพม่ายิงยิงกระสุนตกลงมานะคะ กระสุนตกลงมาลงไม่ได้ ก็เลยต้องทหารต้องอารักขากลับไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม อีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนที่ในหลวงมาเนี่ยค่ะ ตอนที่ในหลวงมาหมู่บ้านผาหมียังปลูกฝิ่นเป็นอาชีพ ก็คือหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีป่า มีแต่ฝิ่น แล้วก็ไม่มีถนน ไม่มีอะไรเลยที่ ปัจจัยสี่ทั้งหมดที่ ทุกคนต้องการ แทบไม่ได้รับการศึกษา ไม่มีบัตรประชาชน ไม่มีอะไรเลยค่ะ ก็พอในหลวงมาเนี่ย ในหลวงสั่งไว้ว่า ตอนที่ ผาหมีเนี่ยยังไม่มาอยู่ตรงนี้นะคะ ผาหมีจะอยู่ที่ฝั่งติดกับพม่าก่อน แต่ชาวบ้านบอกว่าเออไม่อยู่ที่นี่แล้ว เพราะว่าที่นี่ค่ะ ไม่อยากอยู่เพราะวุ่นวายเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ คือตอนนั้นชาวบ้านก็บอกในหลวงแบบนี้ แต่ในหลวงเนี่ยทรงม้าอยู่ทรงม้าอยู่ตอนที่ในหลวงมาเนี่ย คือบางคนเขาเรียกว่าล่อหรือว่าลา ซึ่งเป็น ลาที่ที่เดินบนดอยอะค่ะ ที่เดินบนดอยที่สามารถเดินไต่เขาได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในในตอนที่ในหลวงทรงม้าอยู่ บอกว่ามองบริบททั้งหมดรอบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกว่าไม่ต้องย้ายไปไหน ในหลวงก็บอกว่าไม่ต้องย้ายไปไหน แค่ ลงมาอีกสองกิโล ถ้าถ้าหมู่บ้านผาหมีนะคะ ทิวทัศน์ของผาหมีเนี่ย คือจะเป็นคล้ายๆแอ่ง มองจากข้างบนลงมาเนี่ยเหมือนจะเป็นแอ่ง แล้วภูเขาทั้งหมดล้อมรอบไว้ พายุไม่ถึงค่ะ แล้วมีป่า มีน้ำ มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์มาก แล้วตอนที่ พอบอกพอย้ายลงมาเนี่ยพอในหลวงบอกว่าให้ย้ายลงมาที่นี่นะ อีกแค่สองกิโลอะไรอย่างเงี้ยก็ย้ายลงมา พอย้ายลงมาเสร็จปุ๊บในหลวงก็เลยขอขอสามอย่างค่ะ ว่า เอ่อให้ชาวบ้านเนี่ยเลิกปลูกฝิ่นได้ไหม แล้วก็เลิกตัดไม้ทำลายป่าก็คือห้ามห้ามตัดไม้ แล้วก็ห้ามเผาป่า ในหลวงก็บอกว่าถ้าเราไม่ตัดไม้นะคะ บอกว่าเดี๋ยวต้นไม้ก็จะขึ้นเองตามธรรมชาติ ถ้าเราไม่ไม่ไปเผาป่า ทุกอย่างมันก็จะกลับสู่ ตามธรรมชาติของเขาเอง แล้วชาวบ้านก็เลยรับปากค่ะว่า เอ่อไม่ทำแล้วไม่ไม่ไม่ปลูกฝิ่นแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วทำไมเราปลูกมาตั้งนานเนี่ยทำไมปลูกมาตั้งนงนานเนี่ยทำไมถึงปฏิเสธเร็วจังเลยว่าไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนตอนที่คุยกับชาวบ้านนะคะในหลวงบอกว่าในหลวงเนี่ยบอกยังหัวเราะค่ะว่าทำไมรับปากได้เร็วจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ ก็คือชาวบ้านณตรงนั้นหรือว่าคุณลุงที่เป็นผู้นำนะคะก็บอกไปว่าถึงแม้ว่าจะปลูกฝิ่นหรือว่าอะไรมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นเลยแต่สิ่งที่เขาได้ทำเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกเพราะว่าอะไรคะลงไปแม่สายก็โดนจับ ใช่ไหมคะแล้วก็ถนนก็ไม่มีค่ะเวลาเราเอาพวกผัก ลงไปก็เน่าหมดละหลายๆอย่างก็คือปัญหา ก็เลยในหลวงก็เลยบอกว่าแล้วทาง ทาง ผู้นำก็ถามว่าแล้วจะให้ชาวบ้านทำอะไร จะให้ชาวบ้านทำอะไรเพื่อถ้าไม่ให้ไม่ให้ปลูกฝิ่นอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่า เอ่อเดี๋ยวทางโครงการจะเอามาให้หมดเลย นั่นก็คือ ในหลวงก็เลยเอาทั้งหมดที่เป็นเกี่ยวกับเกษตรมาหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกาแฟ ลิ้นจี่ แล้วก็มีถั่วแดงด้วยมีวัวมี หมูแล้วก็มีเป็ดด้วยนะคะมีหลายอย่างมากที่ใช้ในชีวิตประจำวันเราไม่ว่าจะเป็นจอบเสียมที่ตีมีดเอามาหมดเลยค่ะยกมาคุณลุงบอกว่าเอามาเยอะมากคือเอามาหลายอย่างมากแล้วผักที่เอามาเพื่อที่จะมาปลูกเนี่ย แบบบอกว่าเป็นร้อยๆชนิดอะค่ะที่เอามาให้ส่งเสริมให้ในหลวงในหลวงให้ปลูกอะนะคะ อย่างกาแฟเนี่ย กาแฟเนี่ยที่นี่ตอนที่ในหลวงมาให้เนี่ยเป็นกาแฟโรบัสต้าก่อน เพราะว่าตอนที่ในหลวงมาเนี่ย ประเทศไทยยังไม่มีอาราบิก้าค่ะก็ยังเป็นโรบัสต้าอยู่ก็คือผาหมีเป็นแห่งแรกเลยนะคะที่เราได้ปลูกกาแฟ แล้วคนภาคเหนือถึงได้รู้จักหรือว่าคนชนเผ่าเนี่ยถึงได้รู้จักคำว่ากาแฟคนอาข่าถึงได้รู้จักคำว่ากาแฟจาก กาแฟที่ในหลวงมาให้ก็คือกาแฟโรบัสต้าณตอนนั้นนะคะก็คนในชุมชนก็ปลูกสักพักหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมียังมีลูกหลานของกาแฟโรบัสต้าหลงเหลืออยู่นะคะก็ต้นใหญ่มากเลยใบใหญ่มากเลยนะคะก็ยังอยู่ในพื้นที่อยู่ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่ณตอนนี้ก็คือเราก็จะปลูก กาแฟเป็นอาราบิก้าซึ่งกาแฟอาราบิก้าค่ะคือจะเหมาะกับพื้นที่ในชุมชนหรือว่าที่เป็นภูเขาแบบนี้เพราะว่าอากาศเย็น คือกาแฟชอบชอบที่อากาศเย็นค่ะก็คืออย่างบนดอยผาหมีในจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นเป็นภูเขาแล้วก็อากาศค่อนข้างจะเย็นก็เลยกาแฟอาราบิก้าเนี่ยอยู่กับ ภาคเหนือเยอะที่สุดแล้วกาแฟดีๆก็คืออยู่ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองนะคะแล้วก็กาแฟดอยผาหมีก็กาแฟอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อแล้วก็อยู่ในจังหวัดเชียงรายที่สร้างชื่อเสียงให้กับ คนทั้งอำเภอแม่สายแล้วก็ในจังหวัดเชียงรายด้วยนะคะ ด้วยกาแฟเนี่ยค่ะ ด้วยกาแฟที่ในหลวงมาให้เนี่ยค่ะ ที่ทุกวันนี้ หมู่บ้านผาหมี ถึงเป็นหมู่บ้านชุมชนเล็กๆ กาแฟเนี่ย ทำให้เกิดการท่องเที่ยวในชุมชน ซึ่ง จำได้ตอนนั้นแมวจำได้นะคะ เพราะว่า แมวอ่ะเป็นคนที่ทำกาแฟกาแฟดอยผาหมีก่อน นั่นก็คือมีความคิดว่าตอนที่เริ่มเริ่มต้นทำกาแฟเนี่ย แค่คิดว่าฉันไม่อยากทำงานอยู่ในเมือง อยากจะกลับมาพัฒนาหมู่บ้านตัวเอง แค่มันมีจุดจุดหนึ่งที่ทำให้ความคิดเราเปลี่ยนว่า กาแฟดอยผาหมีมีนานมาก ปลูกก่อนคนอื่น ปลูกก่อนพื้นที่อื่น แต่ไม่มีใครรู้จักกาแฟดอยผาหมีเลยค่ะ ก็เลยมันมีความรู้สึกว่าฉันจะทำยังไงก็ได้ จะให้กาแฟดอยผาหมีเนี่ยดังขึ้นมา นั่นนั่นก็คือเราก็เลยเริ่มต้น เริ่มต้นจากชุมชุมชนก็คือเรามารวมเป็นวิสาหกิจชุมชนค่ะ แล้วถึงมีการเปิดร้านเปิดอะไร ซึ่งด้วยบรรยากาศที่มันดีอยู่แล้ว ที่ในชุมชนคือเป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามมาก ใครมาก็ชอบ อันนี้คือ ต้องมันมีความคิดหนึ่งว่าตอนที่เราจะเปิดร้านเนี่ยทุกคนมองเปิดแล้วมันจะมีใครมากินหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือเราก็ไม่ได้ไปสนใจโฟกัสตรงนั้นว่าใครจะมากินไม่มากินนะคะ ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้ไปคิดแล้วก็ไม่ได้คาดหวังด้วย แต่มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหมู่บ้านฉันสวยอะ กาแฟกินที่ไหนก็ได้ หนูก็มีความรู้สึกว่ากาแฟกินที่ไหนก็ได้กาแฟอร่อยที่ไหนก็มี จะทำยังไงให้กาแฟตรงไหนก็มีหมด แต่คุณจะหาบรรยากาศแบบนี้ไม่มี เพราะว่าบรรยากาศนี้คือมันเป็นเอกลักษณ์ของในชุมชนเลย ไม่มีใครไปก๊อปปี้ได้ไงคะ ก็เลยมันมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการกระตุ้นให้กับชุมชนด้วย พอ เราเปิดร้านกาแฟเล็กมาก ตอนแรกๆนะคะ แล้วก็เปิดร้านกาแฟเล็กเล็กๆเลย เป็นกระต๊อกไม้ไผ่เล็กๆเลย เพราะตอนนั้นก็ไม่มีงบประมาณไม่มีอะไรเลย แล้วก็อาศัยพ่อ อาศัย ต้นไม้ไผ่บ้านตัวเอง เอามาสับสับสับเป็นกระกระต๊อกไม้กระต๊อกไม้ไผ่ แล้วก็มาทำเป็นร้านกาแฟ คือเชื่อไหมคะว่าแค่แค่ภายในสามเดือนเนี้ย โอ้โห คนมาเที่ยวแบบว่า ร้านเนี้ยอยู่ไม่ได้แล้วอะค่ะ ก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนต้องมาให้แข็งแรงมากขึ้น แล้วหลังจากพอเราเห็นแล้วว่า พอเราเปิดร้านกาแฟเล็กๆแค่นี้ แต่คนมาเที่ยวเยอะมาก ซึ่งตรงจุดนี้ค่ะที่ กลุ่มมีการรวมตัวกลุ่มของการท่องเที่ยวอีกทีหนึ่งก็คือพวกแมวค่ะ ก็เลยมีการเริ่มต้นจากการรวมตัวของชุมชนเนี่ยค่ะว่าฉันอยากจะทำการท่องเที่ยวนะ ฉันอยากจะทำการท่องเที่ยวในชุมชนให้เป็นชุมชน แล้วชุมชนเป็นคนจัดการเอง อันนั้นคือแนวคิดของ ตอนที่เราเริ่มต้นในการจะทำ <coughs> ในที่สุด พอเราได้ตั้งวัตถุประสงค์ตัวนี้ขึ้นมา เราสามารถเปลี่ยนมุมมองของคนที่ ทั้งประเทศ ทั้งอำเภอแม่สาย ทั้งจังหวัดเชียงรายค่ะ เขามองผาหมีเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว และณตอนนี้ค่ะก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ยั่งยืนจนถึงวันนี้ค่ะ ค่ะก็ท้ายนี้นะคะ อยากจะฝากให้ณปัจจุบัน ณตอนนี้ แล้วก็ณบรรยากาศแบบนี้นะคะ อยากเชิญชวนทุกๆคน ลองขึ้นมาเที่ยวดอยผาหมีดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้ห่างจากตัวอำเภอแม่สายเลยนะคะ ก็แค่ สี่นาที สี่กิโลเองค่ะ ก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่า ในเมืองพอเข้ามาอยู่ในชุมชนก็จะเปลี่ยนคนละบรรยากาศ แล้วเราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงาม มีทะเลหมอก มีหมอกที่ลอยมาตอนที่เรากินกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ กินกาแฟก็ฟินมากเลยนะคะ ช่วงนี้ผาหมีเปิด เปิด ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะคะ มีร้านอาหารที่อร่อยมาก ก็อยากจะบอกนะคะว่าผาหมีไม่ใช่มีดีแค่วิวนะคะ เรื่องอาหารการกินก็สุดยอดมาก นั่นก็คือร้านที่นี่ค่ะ ที่ร้านกาแฟดอยผาหมีหรือว่าหลายๆร้านนะคะ ก็มีบริการเกี่ยวกับอาหารชนเผ่านะคะ อาหารชนเผ่าถ้าใครไม่เคยกินเนี่ยติดใจมาก เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า วัตถุดิบที่เอามาคือเอามาสดๆเลย เอามาสดๆนะคะ อย่างเช่นมาที่นี่ต้องกินก็คือราชูหมู ที่นี่ใครมาบอกบอกว่าอร่อยมากนะคะ ราชูหมูน้ำพริกอย่างนี้นะคะ แล้วก็มี ผัดผัดปลีหัวปลีหัวปลีนะคะ ผัดกับ ไม่รู้ว่า เคยทานกันหรือเปล่าแต่รับประกันว่าอร่อยมากเลย ผัดผัดกับ ปลาทูเค็มค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าช่วงนี้เป็นฤดูฝนเนี่ยจะมีหน่อไม้เยอะมากค่ะที่ชุมชน ก็เลยจะแกงหน่อหน่อไม้สดๆให้ทานกัน ซึ่งเป็นอาหารที่เราไม่ได้ใส่พวกกะปิปลาร้าน้ำปลาของอาคาจะไม่ใช้นะคะ จะใช้เกลือเป็นหลัก ซึ่งในการปรุงอาหาร ก็เลยรับรองว่าสุขภาพใครมากินที่นี่เรื่องสุขภาพนี่อย่าห่วงเลยดีแน่นอนนะคะ ยังไงก็ถ้าใครมาเที่ยวก็อย่าเชิญชวนให้ลองทานอาหารชนเผ่าที่ดอยผาหมีดูนะคะ แล้วก็มีกาแฟที่แบบ ทุกคนยอมรับว่า กาแฟดอยผาหมีอร่อยนะคะ ก็ต้องลองขึ้นมาดู แล้วก็มีโฮมสเตย์ค่ะ ที่เรารองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในช่วงนี้ ช่วงที่ฝนตกแบบนี้สวยมาก เขียวไปทั้งดอยเลยนะคะ แต่ในการมาเที่ยวผาหมีเองค่ะ ก็มีมาตรการในการป้องกันโควิดอย่างดีเลย ทุกพื้นที่ทุกร้านค้าแล้วก็ทุกโฮมสเตย์ค่ะ เขาจะมีมาตรการป้องกัน แล้วอย่างเวลานักท่องเที่ยวมา เขาก็จะให้มีการลงทะเบียน ล้างแอลกอฮอล์ใช้เจลล้างมือนะคะ แล้วก็ให้ปิด แมสทุกคนเลย แล้วก็ให้เวลานั่งค่ะ เว้นระยะห่าง ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่การันตีได้ว่าเรา ป้องกันเพื่อไม่ให้โควิด ให้หายไปไปเลยนะคะ ก็คือ ถ้าเราป้องกันดีแล้วก็ไม่อยากให้กังวลมากเกินไปนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็หาความสุขให้ตัวเอง โดยการพักผ่อนสถานที่ที่มีความสวยงาม แล้วก็ทำให้เรามีความสุขสบายใจนะคะ สำหรับในวันนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ